REJU WINK CREAM ครีมโสมตัวนี้คือที่สุดของสายบำรุงจริง ๆ ส่วนผสมหลักคือโสมแท้เข้มข้น ที่ช่วยลดการอักเสบของสิว ได้แบบเห็นผลเร็วมาก แค่คืน2คืนคือยุบแล้ว ไม่ทิ้งรอยแดงเลย และคือมันไม่ได้แค่เรื่องสิวอย่างเดียวนะ มันช่วยให้ผิวหน้าแข็งแรงขึ้น แบบรู้สึกได้เลย ผิวไม่ไว ไม่แพ้ง่าย แล้วที่สำคัญคือ หน้าขาวกระจ่างใส แบบมีออร่า แต่ไม่วอกไม่หลอกตานะ มันใสแบบสุขภาพดีอะแถมใช้ได้ทุกสภาพผิว จะผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสมก็เอาอยู่ ตัวเนื้อครีมคือซึมไว ไม่เหนียว ไม่มันเลย กลิ่นก็หอมอ่อนๆ แบบโสมธรรมชาติ มันฟินน่ะ บอกเลย ตัวนี้เหมาะกับคนที่หมดหวังกับครีมหลายตัว ใช้ตัวไหนก็ไม่เห็นผล ลองตัวนี้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน เธอจะหลงมันเหมือนที่เราหลงแน่นอน ตอนนี้มีขายที่ Official Store นะ เป็นของแท้ 100%จากบริษัทเลย ไม่ต้องกลัวของปลอม ใครที่อยากเริ่มบำรุงแบบจริงจัง ต้องจัด